ที่จริงน้องสิมาครับวันนี้แต่ว่าน้องมาบ่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
เหมือน ติดภารกิจครับ
ครับ
ก็เลยส่งอันดอกไม้มาให้ครับวันนี้
คันมีคนอยู่ป่านนี้เขาอายเอาอีหลีเหรอเด้นี่
<laughs> ผมก็ ยินดีมากครับ
เอา มีอีกช่อหนึ่งเชิญเลยครับหนูมาเลยมาเลย ให้น้องมาเลยก็ได้ครับเอาเดินไปเอา
เอา
แฟนคลับเขาไม่กล้าเข้ามา แฟนคลับ
โอ้ขอบ คือว่าสิบ่มา
เอา
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยว ผู้ใดนั่น
น้องเบลครับ น้องเบลครับ
ซุ่มนี่มากันยี่หลีด้วยนี่
<laughs> วันนี้
บ่คือเป็นกักกักแม่เบาหยังก็คือบ่เบาไปโลดจะมากักกินหยัง
มันตื่นเต้นครับ ก็ขอบคุณอีหลายหลายเด้อที่มาให้กำลังใจไอ
ครับ
ตัวว่าถือว่ามาเขามาเสย
นี่มันเป็นฟิวคนมากันนี่
<laughs> ขอบคุณน้องเบลเพราะว่า อันอหย่างวะ มือ
<laughs> เบาผิดเบาถึกแล้ววันนี้พี่น้อง
บ่มืออันนั้นนะมืออัน
เบาผิดเบาถึกแล้ว
นักดนตรีจะเฝ้าคุยกันครับนักดนตรี <laughs> เมื่อนั้นผมไปคุยกันได้อยู่ครับผมบอกดอกซื้อ อัน เมื่ออันสองมือที่แล้วผมไปงานไล่สดน้องครับ
ครับ
ครับเมื่อนี้ก็เพิ่นก็เลยส่วนเพิ่นมาเพิ่นก็เลยว่าติดภารกิจนะครับ
ภารกิจเพิ่นแต่เพิ่นก็ตั้งใจมาอยู่
ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเบลมากๆนะครับ
มัน
ที่มาให้กำลังใจอ้ายเด้ออีหลาเด้อ
อ่านการ์ดแนวอาจารย์
อ่านการ์ดเนี่ย
อ่านการ์ดเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ น้องเบลพี่ขออนุญาตนะ
พี่บอยจะอ่านให้เหรอคะ
ไม่พี่ให้เขาอ่านเองครับพี่จะตีให้เฉย เอาแต่ บ่พื้อออกมันก็อ่านบ่เห็นนี่เนาะ
อ่านเลยบ่
อ่านเลยครับ
วันนี้
รักนะเอาโอ้บอแมน โอ้บอแมนบอแมนเอาอ่าน ไอ้เข้าใจผิด
วันนี้ไม่ได้ไปหานะคะ ส่งกำลังใจไปแทนนะคะ สู้ๆนะคะคนเก่งของหนู หนูรักพี่นะ
บ่มี
เอาวะ
บ่มีแหม อ่านเอาเองคือ
เอาวะเออ
คือขีดตู้เถอะวะ
เบลนิภาดาแกรมมี่โก ขอบคุณน้องเบลหลายเด้ออีหลาเด้อมาให้